สำนักข่าวดังระดับโลกอย่าง BBC รายงานว่าแม้นักท่องเที่ยวชาวจีนในไทยจะลดลง แต่การท่องเที่ยวไทยอาจจะมีรายได้มหาศาลจากนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ของจีน
I think the most important thing is the atmosphere, because it is have a better environment for LGBTQ. Yeah, for respect for each other, and it is very hard to imagine in China.
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองปายมุจโกสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 238 และใน EP นี้แอดมินจะมานำเสนอเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่จะมาทดแทนนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันเลยนะครับผม BBC News พาดหัวข้อข่าวไว้ว่า นักท่องเที่ยวจีนที่กำลังลดจำนวนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมาก ประเทศใหญ่ๆหลายประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เช่นเดียวกันกับประเทศไทยเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างมาก และประเทศไทยมีความหวังว่าปีนี้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวจะฟื้นตัว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะนักท่องเที่ยวชาวจีนมีจำนวนมากถึง 1 ใน 4 ของจำนวนนักท่องเที่ยวจาก 40 ล้านคนในปี 2019 ไม่กลับมานะครับ อย่างน้อยจำนวนก็ขอให้เท่าเดิม แต่ปีนี้ลดลงมากอย่างน่าตกใจ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ โจนาธานผู้สื่อข่าว BBC สายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะไปค้นหาคำตอบว่าเป็นเพราะอะไรกัน ทีนี้ร้านอาหาร 76 Garage ที่ซึ่งพนักงานเสิร์ฟเป็นมากกว่าการเสิร์ฟอาหารบนโต๊ะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวจีนมานานแล้ว แอบบี้นักศึกษาชาวจีน ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศไทย มักจะมาที่นี่เพื่อทำวิดีโอ vlog นะครับ ให้กับผู้ติดตามหลายพันคนในโซเชียลมีเดียของเธอเกี่ยวกับความสนุกทั้งหมดที่ได้มาที่นี่ แต่ทุกวันนี้ชาวจีนจำนวนมากกลับมองร้านอาหารแห่งนี้ในทางลบการประชาสัมพันธ์ข่าวลือทางสื่อนะครับ โดยเฉพาะหนังสองเรื่องนะครับ ต่อไปนี้คือ Lost in the Star ชื่อภาษาไทยคือเมียผมหายในหมู่ดาว และเรื่องที่ 2 คือ No More Bets ซึ่งเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับแก๊งต้มตุ๋นนะครับ ตามแนวชายแดนไทยทำให้พวกเขาเลิกสนใจประเทศไทยนะครับแอบบี้เปิดเผยว่าบางคนถึงกับเชื่อว่าร้านอาหารแห่งนี้อาจจะหลอกลวงพวกเขาเพื่อขโมยไต โดยปกติแล้วความคิดเห็นใน Facebook ส่วนตัวของเธอเป็นความคิดเห็นเชิงบวกมากกว่า หลายคนบอกว่าพวกเขาต้องการมาเมืองไทยจริงๆ แต่หลังจากพวกเขาได้ยินข่าวลือแผ่สารพัดนะครับ ความคิดเห็นได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มีคำถามมาถึงเธอว่าคุณกำลังทำงานในขบวนการค้าไตใช่หรือไม่นะครับ บางคนก็ถามว่าคุณกำลังส่งคนจากประเทศไทยไปประเทศเมียนมาใช่หรือไม่ การหายไปของนักท่องเที่ยวชาวจีนทำให้รัฐบาลไทยกังวลเป็นอย่างมากนะครับ จึงอนุมัติฟรีวีซ่า ให้แก่นักท่องเที่ยวชาวจีน นอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีคนใหม่นายเศรษฐานะครับยังเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นการพิเศษนะครับแต่ภาพลักษณ์ของไทยกลับถูกโจมตีอีกครั้งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับหลังเหตุการณ์กราดยิงในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครหนึ่งในเหยื่อนะครับผู้เสียชีวิตเป็นแม่ชาวจีนที่มีลูก2คนหนึ่งวันหลังจากเหตุการณ์กราดยิงบรรยากาศณพระบรมราชวังของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมระดับต้นๆของประเทศไทยมืดมนรัฐบาลของไทยกล่าวว่าการท่องเที่ยวจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลังการระบาดใหญ่อย่างโควิด -19 นะครับถ้าเป็นเหมือนปกติเหมือนสมัยก่อนนะครับสถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแต่ดูตอนนี้สินะครับความเสี่ยงในการพึ่งพานักท่องเที่ยวชาวจีนมากเกินไปอาจจะทำให้ถูกโจมตีได้ง่ายนะครับโดยข่าวลือหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแต่ตลาดของจีนก็ถือว่าใหญ่จนประเทศไทยไม่สามารถที่จะเพิกเฉยได้นะครับแต่ขณะนี้มีการท่องเที่ยวจีนรูปแบบใหม่ที่อาจจะสร้างกำไรได้มหาศาลนี่คือครั้งแรกในประเทศไทยของลินคอล์นและวิลสันและพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะอาศัยอยู่ที่นี่นะครับทั้งสองประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในอาชีพและต้องการที่จะเริ่มต้นครอบครัวที่นี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายกว่าสำหรับคู่รักเกย์ที่จะเริ่มต้นชีวิตที่นี่มากกว่ากลับไปใช้ชีวิตในจีนทั้งสองให้การสัมภาษณ์ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือบรรยากาศเมืองไทยมีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรกับ LGBT นะครับเพราะที่นี่รัฐบาลและผู้คนให้ความเคารพซึ่งกันและกันซึ่งมันยากมากที่จะมีแบบนี้ในประเทศจีนหากคุณเป็น LGBT นะครับหลายๆปีข้างหน้าอาจจะดีขึ้นแต่ชีวิตของพวกเราสั้นเกินไปที่จะรอหลังจากนั้นนะครับโจนาธานผู้สื่อข่าว BBC News ก็ปิดท้ายวิดีโอว่านี่อาจจะเป็นโฉมหน้าใหม่ในอนาคตของการท่องเที่ยวจีนในประเทศไทยในจำนวนที่น้อยลงแต่มีความเป็นอิสระมากขึ้นและมีความซับซ้อนมากกว่าแต่จำนวนเงินที่ใช้จ่ายในประเทศไทยของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็อาจจะมากขึ้นเช่นกันนะครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวที่แอดมินเอามานำเสนอในวันนี้นะครับก็แน่นอนว่าสื่อต่างๆที่เป็นด้านลบมักจะส่งผลกระทบอันใหญ่หลวงต่อประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างเช่นหนังเรื่องสองเรื่องนะครับของจีนที่เกี่ยวกับการค้าอวัยวะของมนุษย์นะครับหรือว่าการลักพาตัวในแนวชายแดนนะครับทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเกิดความกลัวขึ้นมาและไม่กล้าที่จะมาเที่ยวในเมืองไทยนะครับทั้งที่เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับและต่อไปนี้นะครับแอดมินจะพาไปดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าผมอาศัยในประเทศไทยมากว่า 5 ปีแล้วนะครับและหวังว่าประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยในปีต่อๆไป ผมอยากเห็นที่นี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับชาวต่างชาติระยะยาวที่มีเงิน ถึงแม้การท่องเที่ยวระยะสั้นจะลดลงก็ไม่เป็นไร แต่ประเทศไทยจำเป็นต้องจัดการกับความท้าทายพื้นฐาน และเปิดกว้างต่อการลงทุนจากต่างประเทศมากขึ้น แต่ก็หวังว่าไทยจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยสักวันหนึ่งนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าการคาดการพัฒนาของประเทศไทยด้านอื่นนอกเหนือจากการท่องเที่ยวและการผลิตเป็นปัญหาที่ยังรากลึกนะครับ โรงเรียนของภาครัฐให้ความสำคัญกับการเรียนรู้วัฒนธรรมและประวัติชาติไทยมากเกินไปนะครับ มากกว่าทักษะที่เป็นประโยชน์ เช่น อังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์นะครับ รัฐบาลจะไม่ทำอะไรเลย เพราะส่วนใหญ่ได้รับการเลือกจากคนไทยสูงอายุที่ชอบให้ระบบการศึกษาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาที่คนรุ่นใหม่ของไทยจะมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ประเทศอื่นก็จะไปไกลแล้วนะครับ ผมอยู่ที่นี่มานานกว่า 1 ปีแล้ว และผมก็ชอบที่นี่มาก แต่คนไทยกลับปล่อยให้ประเพณีครอบงำตัวเองมากเกินไป เพื่อความอยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พวกเขาจำเป็นต้องละทิ้งแนวทางปฏิบัติเก่าๆ และรับแนวคิดใหม่ๆ เช่นเดียวกับที่ชาวจีนทำต่อกับความคิดเห็นของเขานะครับ ก็มีชาวต่างชาติคนหนึ่งเขาไปตอบกลับไปว่า จริงๆ แล้วจีนก็ไม่แตกต่างกันมากนัก เศรษฐกิจของพวกเขาขึ้นอยู่กับการผลิตและอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้กำลังถดถอย และเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในเอเชีย ระบบการศึกษาของจีนมุ่งเน้นไปที่การท่องจำและกลไก ประเทศที่สามารถเอาเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดคือสิงคโปร์ ไต้หวัน และเนเธอร์แลนด์นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าฉันรักประเทศไทยเดินทางไปที่นั้นมา 30 ปีแล้ว และจะยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไปนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าในฐานะคนไทย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมการท่องเที่ยวไทยจึงมุ่งเป้าหมายไปที่นักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้น ในเมื่อมีจำนวนนักท่องเที่ยวจากเกาหลี มาเลเซีย หรืออินเดียเป็นล้านคน ผมยังเห็นแนวโน้มของนักท่องเที่ยว ชาวเวียดนามและอินโดนีเซียที่เดินทางมาประเทศไทยมากขึ้นทุกปี ดูเหมือนว่ารัฐบาลไทยต้องการแค่เงินหยวนจีนเท่านั้นนะครับ เรามาตามโดยมุมมองที่ 5 จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าปัจจุบันฉันทำงานที่ประเทศจีน ฉันและเพื่อนร่วมงานวางแผนที่จะเดินทางด้วยกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ ฉันแนะนำประเทศไทยแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจเลย ดูเหมือนว่าข่าวลือเรื่องการลักพาตัวได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางในวันหยุดของนักท่องเที่ยวจีนอย่างมากนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 นะครับ น่าจะเป็นชาวอาเซียน แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนจากประเทศไหนนะครับ ขอให้มุมมองว่า คดีลักพาตัวชาวจีนหลายคดีถูกจับได้ในกล้องวงจรปิดนั้นช่างน่ากลัวจริงๆเราคิดว่ากองกำลังตำรวจไทยและคำสั่งกฎหมายน่ากลัวมากแม้แต่พวกเราชาว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ยังต้องคิดทบทวนเกี่ยวกับการไปประเทศไทยนะครับผมเรามาท้ายโดยมุมมองสุดท้ายคือมุมมองที่7นะครับจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าคนไทยควรรู้สึกตื่นเต้นกับอนาคตที่สดใสคนไทยต้องขอบคุณชุมชน LGBT+ ชาวจีนนะครับที่นำชื่อเสียงและความมั่นคงมาสู่สังคมของไทยผมรอคอยที่จะฉลองนะครับวันเกิดของผมในประเทศไทยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2024 นี้นะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติชาวไทยรวมไปถึงชาวจีนนะครับที่มีมุมมองต่อวิดีโอหรือว่าข่าวที่ BBC นำเสนอนะครับส่วนพี่ๆน้องๆทางบ้านถ้ามีมุมมองที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยและใน EP นี้ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากกันขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันนะครับ